ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ Djkaijae วันนี้มาอัปเดตไร่ป่าเทพนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม พศ 2564 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวติดตามกันไปดูนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะขอบคุณมากครับผู้ที่ติดตามเพิ่มขึ้นมานะครับ กับช่อง Djkaijae ราศีพิจิก เดี๋ยวลืมใส่แมสไม่เป็นไรนะครับอ๋ออันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ห้องของมาร์กกับน้องทอฟฟี่นะฮะห้องทำกาแฟ แล้วก็ด้านนี้นะครับนะฮะเป็นซุ้มไม้ไผ่นี่นะครับ ยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนห้องด้านนี้เป็นห้องทำไส้ขนมเปี๊ยะนะครับ ช่วงนี้ขนมเปี๊ยะของเราก็ไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะมาทีนี้นะมาครับ อันนี้เป็นห้องขนมเปี๊ยะนะครับ ห้องขนมเปี๊ยะนะฮะนี่เลยครับ ห้องขนมเปี๊ยะนะครับเดี๋ยวจะลง YouTube นี่พนักงานทำไส้เนี่ยนั่งคุณมนครับ คุณมน <laughs> นะฮะลง YouTube นะลงเนี่ยก็ลง YouTube ผมนะ <laughs> อันนี้ห้องเก็บขนมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะอันนี้เราอัปเดตกันเลย ห้องเก็บขนมนี่เลยครับ นี่นะฮะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับ เตรียมที่จะเอาไปบรรจุใส่กล่องเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้าหรือผู้ที่มาถึงที่นี่นะครับ อีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งเป็นมุมเวทีนะครับ เป็นเวทีนะครับ เป็นเวทีนักร้องสำหรับคนที่จะมาเที่ยวไร่ป่านะครับ สามารถที่จะมาร้องเพลงได้นะครับนี่คุณอาจารย์วิทยานะครับกับแม่นะครับทีนี้ไปเลยครับ ไปตรงมุมเคาน์เตอร์เลยนะครับ นี่มาเลยครับโค้ดมาแล้วนะฮะมุมเคาน์เตอร์ อันนี้ เสื้อป๋าใครอยากจะได้เสื้อป๋านะครับ ติดตามดู YouTube ช่องผมแล้วนะครับ ติดตามขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ในเพจแอดมินสั่งทางเพจนะครับ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพเลยนะครับ นี่นะฮะเรามีไซส์นะครับ เสื้อเรามีไซส์ S M L นะฮะลูกค้ากำลังเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับเรียนเชิญครับนี่ลูกค้าวันนี้วันอาทิตย์ครับอันนี้กำลังจะกลับนะครับ ลูกค้ากำลังจะกลับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปเลยครับ อันนี้หน้าเคาน์เตอร์นะหน้าเคาน์เตอร์นะนี่คุณโอ๊ตนะครับ ดูแลเคาน์เตอร์อยู่เนาะไปเรื่อยๆเลยครับนะไปเรื่อยๆเอาวันนี้มีลูกโป่งด้วยครับสำหรับคุณเนิร์ดนะครับทำลูกโป่งแจกเด็กนะฮะด้านนี้ก็ด้านครัว อันนี้อัปเดตวันนี้เลยนะครับ อัปเดตลงช่อง YouTube วันนี้เลยนะครับ ด้านครัวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูมุมวันนี้มุมเฉาก๊วยนมสดหยุดครับนะประจำนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะฮะ เรียนเชิญเพิ่งมานะครับนะเพิ่งมานะครับ เชิญนั่งเลยนะฮะ เอาเลยครับ ขออนุญาตนะครับนะ ลงช่อง YouTube ผมด้วยนะอันนี้ลง YouTube เลยนะครับ เดี๋ยวไปเลย สวัสดีครับพี่นะครับสวัสดีครับนี่เป็นช่อง YouTube ของผมเองครับนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างครับแผลเดี๋ยวดูนี่ก่อน นี่เลยนะครับอันนี้เป็นครัวอีสานครัวอีสานนี่น้องไผ่เขาเป็นผู้ดูแลอยู่นะใครอยากมาแล้วประเทศมากินอาหารอีสานอร่อยอร่อยอีสานแท้แท้แท้ๆเลย นะครับแท้ๆเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องไลฟ์สด เดี๋ยวผมพาไปดูห้องไลฟ์สด ธรรมดาปิดประตูอยู่ นะครับ อ้าวนี่แหละครับห้องไลฟ์สดเป็นประจำตั้งแต่ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราเตรียมพร้อมทุกวันเลยนะครับใครที่ดู ช่องผมแล้วนะครับ YouTube เข้าติดตามด้วย 2 ทุ่มนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับสถานที่แพก็ยังเหมือนเดิมไหม หลังจากไม่ได้ ลงช่องมาหลายวันเลยนะครับไปดูไม่มีลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่มาแล้วครับ อันนี้เป็นสถานที่แพกลางน้ำเลยนะครับ เราสามารถ แพนี้สามารถจุนะครับท่านที่มานั่งทานตรงนี้ได้ประมาณเกือบ20คนครับ เต็มที่ก็อาจจะ 17-18 ได้ นะครับตรงนี้ ไร่ป่าเราเปิดกันเป็นประจำนะครับ ครัวเราเปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา หลังจาก 20 นาฬิกาแล้วท่านจะนั่งดื่มนั่งกินนั่งทานกันต่อ ได้ยาวเลยครับอันนี้ก็เป็นไม้ที่ว่าป่าเขาเจอในไร่นี่ยังอยู่นะครับใครที่อยากจะมาแล้วก็มาไหว้สักการะ ครับขอหวยได้นะครับ นี่ไปซุ้มด้านล่างนะไปซุ้มด้านล่าง ขออนุญาตนะครับนี่ครับลูกค้ากำลังมานั่งนะครับ อันนี้ นี่ดีเจยอกดีเจยอกนะสวัสดีครับ นะ อันนี้เป็น อะไรนะ เป็นภรรยาอาจารย์วิทยาแล้วกัน <laughs> นะลง YouTube ติดตามครับลงช่อง YouTube ผมเองนะครับ Djkaijae ราศีพิจิก อัปเดตวันนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูหลังไร่กัน อัปเดตไร่ป่าเทพนะครับวันที่ 10 ตุลานี้ นี่ยังมีครับยังมีแพ ยังมีแพยื่นออกไป ข้างน้ำนะครับหนึ่งซุ้ม อันนี้จริงๆแล้วเป็นที่ทานอาหารนะฮะแต่ว่าในช่วงเวลาที่ไม่มีลูกค้าเราก็จะเอาไส้มาตากนะครับ อันนี้เป็นไส้ฟักนะครับกำลัง เมื่อเชื่อมแล้วก็ทำให้แห้งนะครับ ทีนี้มานี่เลยนะครับอันนี้ซุ้ม3นะครับลูกค้าเพิ่งเช็คไปนะครับ นี่ไง ซุ้มผมเลย ปกติจะเปิดม่านไว้นะฮะดู นี่เลยซุ้มขลุ่ยอาจารย์แจ้ขลุ่ยจีนรับสอนดนตรีเป่าขลุ่ยไทยขลุ่ยจีนขลุ่ยฟุตนะครับใครที่สนใจดูในเพจ YouTube ผมแล้วนี่เบอร์ติดต่อผมครับนี่นะครับ เคยออกรายการโจ๊กตัดโจ๊กด้วยนะออกรายการวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ64นะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมซุ้มผม เปิดธรรมดาปิดไว้นี่ก็เพราะว่ากลัวงัว <laughs> งัวมันชอบบุกลุกนี่เปิดดูหน่อย นี่มาเลย นี่ครับ นี่ไง นี่เลยครับ โอเคนี่แหละครับซุ้มผมนะ มีขลุ่ยจำหน่ายมีน้องด้วยน้องปลายน้องปลาย น้องปลายนะครับเป็นกระรอกนะฮะกระรอก แล้วก็นี่นะฮะซุ้ม โต๊ะนี่มีอะไรรู้เยอะแยะไปหมดนะครับ มีทั้งขลุ่ยฟรุต ขลุ่ยจีนขลุ่ยไทยนี่ก็มีขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยของผมมีตั้งแต่คีย์ A นะฮะอันนี้คีย์ A นะอันนี้คีย์ B flat อันนี้คีย์ B อันนี้คีย์ C นะครับอันนี้คีย์ G นะฮะ มาทีเนี้ย ไปหลังไร่กันครับหลังไร่ป่าเลยนะครับ นี่ครับหลังไร่ป่าเราจะมีงัวนะฮะ อันนั้นเป็นคอกงัวนะครับด้านนั้นเป็นที่งัวเวลา งัวจะพักผ่อนนะครับเราจะเอาเข้าไป ตรงคอกงัวตรงนี้นะครับแต่เวลากลางวันที่งัวจะออกมานะครับจะออกมานี่นะฮะ พื้นที่ไร่ป่าตอนนี้มีอยู่13ไร่นะครับ นะฮะ13ไร่เนี่ยครับงัวและควายด้วยนะครับเลี้ยงไว้ ป่าเลี้ยงไว้ไม่มีขายครับไม่มีขายนะฮะ ใครมาซื้อก็ไม่ขายนะครับงัวเมื่อสิ้นมรณะเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮะ งัวตกน้ำนะครับแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต ฝังแล้วก็ป่าก็เอาพระมาสวดอภิธรรมด้วยโอ้โหสุดยอดเลยป่าเทพเรานะครับ ไป นี่ลานจอดรถครับเมื่อลูกค้ามาถึงแล้วนะครับ ลานจอดรถของเรานะครับนี่นะครับลูกค้าก็เตรียมตัวที่จะ กลับแล้วนะฮะโอเคเพิ่งมาถึงหรือเปล่าครับ เพิ่งมาถึงหรือกลับครับ อ๋อกำลังจะกลับนะขอบคุณครับนะอันนี้ลง YouTube ด้วยนะเที่ยวไร่ป่าเทพลง YouTube ด้วยไปพิมพ์ดูได้นะนี่ครับ ใน YouTube เลยโอเค อ้าวเราย้อนกลับไปนะครับ ไม่ต้องเดินไปข้างหลังอะเนาะ